โอ้โห เอฟ ซี นี่ครับ ทางลงนะครับผมดูทางลงนะครับ เอฟ ซี ทางลงถ้ำนาคานะครับในทางลง สียาวนู่นนะครับ ต้องค่อยๆลงนะครับ ลงเร็วไม่ได้ ต้องเหยียบเบรกแล้วก็เลียคลัตช์ ลงนะครับ หลัง เอส เอส นี่คือจับราวนะครับผม ถ้าไม่จับราวช่วยมันลงเร็วเกิน ตามหลังยายดอนไป ยายดอนเก่งนะครับยายดอนเนี่ย ขึ้นมาได้ถึงชั้นสูงสุด ขนาดขาไม่ดีนะครับเนี่ย ถ้าขาดีเนี่ยโอ้ย ขนาดขาไม่ดี ถ้าขาดีจะขนาดไหนยายดอน โอ้ขนาดเหยียบพื้นเขายังจึ๊บนะครับจึ๊บ เออ ยายดอนเอ้ยยายดอน เอ้าเมื่อกี้เขาไปทางไหนเมื่อกี้เนี่ย
คนละทางค่ะ
เอาบ่
ฟังคุณ
เขาจะไปพ่ออยู่ใส่เนี่ย
เจค่ะ
โอ้พ่อเจดิ ลืมแล้วล่ะเจขี้บนไหน <laughs> ลืมแล้ว
อันนี้ต้นงิ้วด้วยค่ะนี่บ่มีแล้วน้ำ
มันหล่อนแล้ว
ร้อนแจ๊ก
อันนี้ต้นงิ้วหนามนะครับ เอฟ ซี แต่ตอนนี้ไม่มีหนามแล้วนะครับเนี่ยยายดอนอุ้มเลยครับตอนนี้
กอดได้
กอดอะไรครับเนี่ยเขาจับจนดำจน เนียนแล้วครับเนี่ยผิวมันเนี่ยแอดจับอย่างเนียนแล้วครับเนี่ยตอนนี้ ต้นงิ้วหนามแต่หมามันหายหมดแล้ว คนนู้นเอาไปคนนี้เอาไปหนามไม่มีเลย
เก็บตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึง โอ้ ปีนี้เห็นผ้าขาวเลยค่ะเนี่ย ผ้านอนสวยๆเลย โอ้ยข้างในค่ะ นู่นเดี๋ยวไปไกลๆคุณค่ะนะคะคุณเห็นปะ
โอ้โหสูงนะ
เออปีนี้เดี๋ยวเห็นชัดเลยทุกปีว่าเห็นเลยค่ะเนี่ย
ใส่อันโอ้อันอันอันรูปนะบ่
สิ ขาวๆคุณนะคะ
อ่าข้างรูปข้างทึ่งเด้
คุณ ผ้านอน
พระนอนพระนอน
นอกเส้นทางค่ะ ต้องเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวดู